หนูขอไปบ้านแตมด้วย
สวัสดีครับทุกคนเป็นช่อง HunSa CH นะฮะ
ขอไปกัน
วันนี้น้องแตมก็มาเล่นด้วยคนแต่อาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงน้องแตมครับเพราะเนื่องจากว่า คอมไม่แตมเป็นอะไรรู้ผมโทรไปมันไม่ได้ยินเสียงนะครับ แตมฮัลโหลหน่อย
อาโลนอาโลนอาโลน
นะครับผมก็อันนี้คุยโทรศัพท์น้องแตมนะครับ อันนั้นก็บ้านน้องแตมนะคนมันมันมาสร้างหลังไม้นะฮะมันนอนนอนก่อนใช่ไหม
หนูหนูหนูนอนที่ไหนหนูไม่นอนนะหนูไม่นอนเตียงใหญ่อะ
อันนั้นเดี๋ยวพี่นอนบ้านพี่ก่อนนะ
หนูอะ พี่หันหนูว่าเราบ้านชั้นสองเนี่ยหนูเอาไปที่นอนดีกว่า
ต้อง แต้ม แต้ม
ฮะ
วันนี้เราจะไปลงนรกกัน
อะไรเหรอ
วันนี้เราจะไปลงนรกกัน
หนู หนูหนูหนูไม่ทำอะไรหนูก็ลงได้อยู่แล้วนะเพราะหนูเป็นบับนะ
เออไปลงนรกกันดีกว่าทุกคน นะก็เดี๋ยวผมไปครับชุดเกราะคนเพราะชุดเกราะผมผมให้แต้มไปนะทุกคน
มันมันมีนี่ด้วยนะเตียงที่มันจะปิด
ไอ้แต้มเหล็กกูหายไปไหนเหล็กกูหายไปไหน
จะเอาวางไว้ น่าจะอยู่ที่หนูอ่ะโอเคพี่หันตอนในตัวหนูมีเหล็กอยู่อ่ะในนี้
เหล็กกูหายไปไหนกองหนึ่ง
ตอนนี้หนูในตัวหนูมีเหล็กอยู่ห้าสิบหกอัน
ไอสัตว์แต้มเอาไปตอนไหน
ลงพี่หันตอนนี้บ้านหนูได้ทำสิ่งแปลกๆ
เอาคนเดี๋ยวเอาเหล็กกันก็ปล่อยมาครับปล่อยมาก็ใส่เกาะทน ก็เดี๋ยวจะไปนรกกันนะครับทุกคน ผมจะไปมาแล้วต้องไปหาอะไรนะไอ้แต้มเราจะไปหาแร่อะไรนะ
Nether Nether
Netherite นะฮะน่าจะเป็น Netherite นะครับ
ไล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  พี่หันบ้านบ้านบ้านหนูมีนี่แหละ
ก็เดี๋ยวไปหา Netherite กัน บ้านคนแรกมีไหนวะโลโลโล
สำหรับ อยากได้
ไปนรกไปนรกอยู่ไหนนะแต้ม
มีที่
แต้มไปหา Nether กันหา Nether อะไรกันไปไปนรก
ไลไลพี่ขอที่ขุดเพชรหน่อย
ทุก เฮ้ยที่เหล็กนี่แหละ craft ดิมึงก็มีเหล็กในตัวมึง craft ดิ stick ในกล่องอะสักกล่องหนึ่งหาเอา
ที่ขุดเพชร
ที่ขุดเหล็กก็พอเดี๋ยวมึงไปตาย
แต่ว่ามันขุดไม่ได้
เอาที่ขุดขุดไม่ได้เหรอ
อืมใช่ที่ขุดเลยขุดไม่ได้ต้องใช้ที่ขุดเพชรเท่านั้น
แล้วตอนไหนตอนนั้นบอกว่าที่ขุดเหล็กได้
บอกว่าที่ขุดไอ้นี้ที่ขุดเพชร
นะนั่นก็ใช้เพชรในกล่องซะให้คนละสามพออย่าใช้เยอะ ผมขุดไม้กัน
โอเคโอเคตอนนี้ครับ
ผมขุดไม้ทุกคนไม้ผมไม่มีนะครับขุดไม้กัน
เข้านรกแล้วนะ
ฮะ
เข้านรกแล้ว
อ๋อมาเพชรก็ครับแล้วใช่ไหม เออทุกคนครับตอนนี้ผมก็เจอผมก็รู้ปราสาทดะนรกกันนะทุกคนพอดีพอดีไอ้แตม
หนึ่งต้อง
เอาไงพูดไงดีอะ ผมให้ยศมันอะง่ายๆคือคือผมให้ยศมัน
เดินไปเจอ
game mode หนึ่งรอบนะทุกคนให้มันไปบินในนรกเล่นนะครับแล้วมันไปเจอปราสาทแล้วผมแล้วมันก็ถ่ายแล้วผมก็มันก็ถ่ายพิกัดส่งมา ผมก็เลยแคปก็ ไปดูต่อแล้วก็เจอพอดีครับทุกคน
เล่น
นะไม่ได้ถือว่าโกงทุกคน
แล้วแถวประตู ไปด้วยนะ
ฮะ ไหนวะกูดูดิ
พี่หัน มาตรงประตู
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวกูไปเอาบล็อกหินก่อนต้องต่อบล็อกหินเผื่อมีเผื่อต้องต่อไปดูอย่างอื่นด้วย
ของของของหนูของหนูมันขุดง่ายมากอะนี่นี่แต่หนูขอ
หินบล็อกหินเนี่ยทุกคน
พี่หันหนูขุดก่อนนะขุดเล่นก่อนนะ
เออมาขุดไปเลย เจอใช่ไหม
เจอเจอบล็อกทองเยอะแยะเลย
เออฮะ
เดี๋ยวขอขุดทองก่อนนะเอาไปแลกกับ
เออเดี๋ยวกำลังไป อะไรแตม
เจอเจอเจอ เจอนะ
ไอ้แตมมันขุดตรงไหนเนี่ย
พี่หัน
มึงไม่ขุดเนี่ยขุดทอง
นี่ไงตรงเนี่ยเนี่ยเนี่ยพี่หันมาดูนี่นี่นี่
เนี่ยนี่ก็มี นี่ก็มี แล้วกูขอขุดทองก่อนเออ
นี่นี่ เฮ้ยเจออะไรวะ
เอ้ยอะไรวะ ขุดดิขุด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 อะไรวะทุกคน
เจออะไร เจออะไร
ผมไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ
เจอ
เอ้าอะไรอ่ะ
หนูก็เจอไม่หันหนูก็เจอ
มันคืออะไร netherite หรอ
Netherite น่าจะใช่นะ
มันต้องไปเผาเหรอ
ใช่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 
ต้องไปเผาเหรอ
ใช่ต้องเอาไปเผา
อ๋อเคยทุกคนเจออะไรอยู่จะดู เฮ้ยทุกคนดวงโคตรดีเลยวะ
มันมันในยาก มันจะง่ายเกินไปเปล่าวะ
มันเจอง่ายเกินไปไหมทุกคน
มันสนุกไม่เหมือน Netherite
อืมเฮ้ยเรื่องกูยังยุ่งจะโคตร
เพราะหนูขุดทองก็เจอ
เฮ้ยเดี๋ยวไปหาไปหาปะเผื่อเจอเอกเอาปะหาปะ
อืมหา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 
เข้ามาลุกปุ๊บเจอ
เขาบอกว่าในเช้ามีเจอแค่แค่สิบกว่าบล็อกเอง
ไปคนเดี๋ยวไปดูกันครับตรงมันก็จะมีพวกต้นไม้พวกนี้ทุกคน ผมบอกว่าผมจะไปตรงนู้นทุกคนไปตรงนู้นครับ เผื่อเผื่อเจอเอกนะ
แป๊บหนึ่งพี่หันหนูขอขุด Netherite ก่อน
เออคนเรียบร้อย
ยากมาก
เผื่อเจอนะทุกคน
ยากนะ ยากกว่าปอกกล้วย
ไอ้แต้ม
ยากกว่าปอกกล้วยอีกอะ
ถ้ากูตกไปกูจะตายไหมเนี่ย
อะไรเหรอ ตายแน่ๆ พี่หันหนูลืมบอกต้องใส่ชุดทองด้วยนะไม่งั้นในตัวพวกนั้นมันจะกำมากัด
กูไม่ได้ชุดทองมาดิ โอ้ยเจ็บ
อะไรนะ
กูไม่ได้ชุดทองมา
แต่หนูเอารองเท้าทอง อะไรนะ
กูไม่ได้ชุดทองมา
แต่หนูลืมไปว่าหนูเอาไอ้นี่มารองเท้าทอง
คนก็เดี๋ยวไปนะครับเราครับบอกไม้มาทุกคน
กดคลิกขวาทีเดียวอะใช้ที่ขุดเพชรอะ
เดี๋ยวขุดเดี๋ยว
กดคลิกขวาทีเดียวที่บล็อกอะ
ทุกคนไปหาตัว เดี๋ยวเราขุดไว้ก่อนทุกคนขุดไม้ก่อนเราต้องใช้ไม้นะครับเราต้องใช้ไม้
ตัดไม้อะลงให้เขา
เฮ้ยแต้มขวานพี่พังว่ะ
แต่หนูมีขวานนะพี่หันอยู่ตรงไหนเนี่ย
แล้วผมขอเก็บ netherite ตรงนี้ก่อนเอาพวกบล็อกไม้มาใช้ก่อนทุกคน เพราะเราต้องใช้ต่อบล็อกนะครับทุกคน
พี่หันก็ขาเป็นเท่าไรสแคปเลยก็ได้
ไปทุกคน หาต่อ แถวไหนมันจะมีไหมทุกคน แถวนี้มีไหมไม่น่ามีมั้งทุกคน เดี๋ยวเราไปตรงนู้นก่อนทุกคน
พี่หันหนูมีบล็อกดี
แต้ม แต้ม
อะไรเหรอ
ถ้าเจอพวกบล็อกฟงบล็อกไฟขุดด้วยนะ
อะไรเหรอ บล็อกไฟอะไรที่เป็นอยู่ข้างบนต้นไม้ปะ
บอก เออฮะ ตรงนี้น่าเป็นริมลาวานะทุกคนแต่ผมยังไม่ไปนะเดี๋ยวขึ้นก่อนทุกคน เออชึบ
พี่หันหนูจะปั๊มของจะไม่กลัวแล้วพี่ว่า
เนี่ยทุกคนเจอละ ไม่เจอดิ เจอเดี๋ยวกูบอก
พี่หันถ้าเจอ Enderman บอกด้วยนะเพราะว่าเราจะเอาไปทำไอ้นี่ พี่หันได้หนูทำทางกลับบ้านก่อนไหม
ผมจะเอาไปเอาไปตกแต่งที่บ้านนะทุกคนอันนี้ เดี๋ยวให้แตมทำทางกลับบ้านกันทุกคน
อืมโอเคขึ้นมาข้างบนต้นไม้ ตรงหิน
แป๊บนึงพี่จะไปดูก่อนนู้น สงสัยก่อนนู้นอะไปดูก่อน เดี๋ยวเราไปตรงนู้นต่อคนแต่เราขึ้นไปดูก่อนนี่กันนะ
หนูมี มีแอปเปิลด้วยนะ
แอปแอปเปิลที่พี่ให้ไปอะ
พี่หันอยู่แถวแถวไหนเนี่ย
ฮะ
อืมใช่ใช่
เฮ้ยไปกันหาเฮ้ย
มีแอปเปิล
เผื่อเจอ
ไม่เราก็ไปตรงนั้นเลยก็ได้นี่
ผมถือแอคผมถือแอคไปก่อน
เดี๋ยวพี่หัน มีอยู่สองอัน
ผมเสียเจอพวก monster ว่ะทุกคน แต่ผมได้ปรับแบบ ง่ายๆไปก่อนนะคนยังไม่ได้ปรับยากนะครับ เฮ้ยพี่เจอทองว่ะ
โอเคพี่หัน
คุยกัน
เจออะไรนะ
ไอ้เหี้ยเจอทองก้อนเดียว โอ้ทุกคนทุกคนเราวะโอ้กิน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 ก่อนกิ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 น
ตายไม่มีของกิน ยังเรียนอีก
ไอ้แต้ม ถ้าเจอไอ้เนี่ยอะไรวะที่มันเอาไปครับเป็นบล็อกขาวได้เก็บด้วยเก็บด้วย
คอเดี๋ยวเต็มบ้านแล้วหมด
เออ
เต็ม ทางกลับแล้ว
เออขุดด้วยขุดด้วยเราต้องใช้อนาคตเราต้องใช้ปลูกสร้างบ้านใหม่อยู่ดี แล้วคนเดี๋ยวเราเดินโดน
บ้านของเราจะสร้างด้วยคอนะคะ
ใช่เออบ้านใหม่ไงให้มันดูสวยๆไง เดี๋ยวคอจะขุดด้วยเดี๋ยวขุดตอนนี้ทุกคน
อยาก อยากเสียงเสียงของหนูเยอะเลย
ขุดตอนนี้แล้ว แป๊บนะครับอันนี้เป็นบล็อกนะทุกคนเดี๋ยวเราลงไป
มีหนูเต็มเลย พี่หันบ้านหนูเนี่ยหนู
ลงข้างล่างทุกคนเราจะต่อไปเราจะต่อไปนู่นครับ เฮ้ยแต้ม ไม่รู้ใช่ป่ะทุกคนเดี๋ยวผมขอตอบไปก่อนนะผมไม่รู้ว่าใช่ป่ะนะครับ
อะไรเหรอ
เฮ้ยแต้มถ้าบล็อกไม้อยู่เราใกล้ๆลาวามันจะไหม้ป่ะ
ไม่สิไม่
นั่นก็
ไม่สิพี่หันไม่ มันไม่ไหม้อะมันไม่ไหม้
ทุกคนก็ตก
พี่หันธนูมา
ไม่มี ขอก่อนตอบไป
อ๋อพี่หันแม่หนูเข้ามา
ก็รับดิ
แป๊บนึงนะ
คนคน คนไหนก็กินกันดีกว่ากิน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  กินกันกินกันกินกิน กินหายใจเพื่อนทุกคน ผมตกเราไปผมร้องไห้แล้วทุกคน
แป๊บนึงพี่หัน
เออเออ แล้วโทรศัพท์แม่ก่อนละ
ฮัลโหลครับแม่ ฮัลโหลครับแม่ แม่ได้ยินไหม ฮัลโหลครับ ฮัลโหลแม่แม่ได้ยินหนูปะ
ทางนี้ไม่แล้วทุกคน มีอะไรปะ
แม่ได้ยินหนูไหมอะ
เออ
ครับ
มีอะไรไหม ผมก็คิดว่านั่นคือแร่อะไรสักอย่างคนเดียวต่ออย่างนี้กันเนาะ
แป๊บหนึ่งพี่หันวางก่อนได้ปะ
เออวางก่อนเลยวางก่อนเลย แล้วโทรมานะ เดี๋ยวพี่หาบล็อกก่อนเดี๋ยวพี่ต่อหาบล็อกก่อน น้องแตมก็วางกับแม่นะทุกคน ไอ้เหี้ยเอ้ยตกลาวา เออ เศร้าใจทุกคนโทษครับ ผมขออนุญาตได้ไหมครับ ขออนุญาตเกมโหมดเสกทุกอย่างกลับมาทุกคนเพราะมันหายากผมไม่อยากหายไปขอขออนุญาตนะครับทุกคน อย่าบอกให้แต้มไอ้แต้มมันไม่รู้ทุกคนอย่าบอกมานะ ถ้ามันรู้ผมเกมโหมดมันจะว่าผมทุกคนแต่มันยังไม่รู้ครับ ผมขอเสกเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผม อันนี้ก็เอาประมาณนี้นะคนขออนุญาตทุกคน ผมขออนุญาตจริงๆนะครับ เมื่อเป็นทีดีผมขอผมใส่ชุดหนังแล้วทุกคน มันน่าจะหรูเกินไปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาแค่ pickaxe diamond กับของกุ๊กกิ๊ก มานะครับ ว่า
ฮัลโหลพี่หัน
ว่า
มันหันเลิกเล่นแล้วเหรอ
ยัง
นึกว่าเลิกเล่นแล้ว
มีห้านะครับอันนี้
ถาม
แล้วก็ ไอ้แต้มกูตกลาวาตาย
ตู้ดอง
แต้มพี่เกมหมดเสกของนะ
ตาย พี่หันหนูลืมบอก
เดี๋ยวบล็อกไปเลยนะคน
ว่าพี่เสกแค่ netherite ก็พอละ
อะไรพี่พี่พี่
พี่หันจะเสกลาวาตาย
พี่ขออนุญาตตกพี่ขออนุญาตท่านผู้ชมแล้ว นะขอขออนุญาตนะครับเสกแค่นี้ขอเอาแค่นี้ทุกคน นะแล้วก็เดี๋ยวเกมหมดกลับนะครับพี่แล้วผมเอาแค่ชุดหนังนะทุกคนผมไม่ใช้ชุดแบบ หรูเกินไปนะครับเพราะเพราะว่า
เอา มัน
ไปคนกลับร่างเดิมละมาแล้วก็เดี๋ยวไป
แล้วพี่หันจะตกลาวาตายถูกไหม
เออเศร้าใจดิเฮีย
รู้มันก็แค่เตรียม
เตรียมก็ไอ้เฮียกูตกจริง
หนูรู้ว่ามันก็แค่
เตรียมก็ควยละเดี๋ยวไหนก็มาละเก็บของเก็บในไลน์แต้มเจอเด็ด
มันก็แค่ยืดคิด
แต้มเจอเจอในไลน์ยืดไอ้เฮียกูตกลาวาตาย
พี่หันดูดูบ้านหนู เนี่ย
มันทำเฮียอะไรนะ
มอง
เดี๋ยวมึงไปทุบทิ้งเลยนะทุเรศ ไปคนเราไปนรกต่อคนไป
ที่นั่งสำหรับคนอยากตาย
ไปคนเราไปนรกต่อครับ กลับมาที่เดิมคนคนไอ้เฮียแต้ม
เป็นที่สำหรับ
หูหูคน
ก่อน
หูหู โอ้โหทุกคนเห็นผมป่ะเมื่อกี้ โอ้ โห
บุ๊บอะไรอะบุ๊บบุ๊บบับแบ๊บบับบี
เสียวเลย เมื่อกี้ภาพมันบั๊กเข้า
บุ๊บ
ว่าว่ากูตกนรกกูเสียวเลย บางคน
พี่หัน
ไปเลยต่อ
พี่หันเมื่อกี้ภาพมันเห็นว่าตกนรกใช่ไหม
ใช่มึงอะ
หนูเป็นตลอดอะ พี่หัน
มาคน
มีแถวบ้านเรามีลาวาปะ หรือว่ามีที่เดียวที่มีลาวา
ถ้าใครสงสัยว่าประตูนรกมาจากไหนก็
เพราะหนูจะสอบไอ้นี่
นะคนก็ผมไปสร้างมานะ ไอ้แต่มันไปหาลาวามาให้ผมก็สร้างเอ้ยทุกคนบอกนะขุดอันนี้ใหม่ทุกคนเดี๋ยวขุดไฟใหม่นะครับ
I green
คนมาคนมา
I said that the lollipop.
อุ้ยอุ้ยทุกคนเกือบตกลาวาอีกรอบแล้วโอ้โห ผมเล่นอะไรไม่รู้เรื่องทุกคนดูดิเอ้ยไอ้แต้มกูเจอ
เจออะไรอ่ะ
เจอไอ้เนี่ยแหละไอ้ netherite อะบล็อก netherite
ไหนอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยทุกคนเจอไปแล้วเจอเพิ่มพี่เจอพี่ลงมาในป่าพี่เจอ
ไปหาหน่อยอยากไปหา
คนพี่คุยกันในพิธีมา
จะได้ช่วย
นี่ไม่เยอะมั้งมากี่ก้อนไม่รู้ อันนี้ก็คือผมปรับให้หาเบาะแรงง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ
พี่หันพิมพ์ชื่อพี่หัน พี่หันพิมพ์ชื่อทีพีแล้วก็
รู้แล้วกูไม่ได้โง่กูไม่ได้โง่เดี๋ยวกูเหลือให้มึงขุดไปอันหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวกูเหลือให้มึงขุดอันหนึ่งนะ
พี่หันแล้วก็ชื่อหนูอ่ะ
มาคนเดี๋ยวทีพีแต่มาทีพี
ได้ได้ หนูขอดูหน่อยว่าพี่หันอยู่ไหน
แล้วก็เป็นชื่อไอ้แตมแล้วก็ ชื่อผมตามมา
S C
ว่ามาเนี่ยไอ้แต้มนี่อมขุดดิเดี๋ยวก้อนท้ายไปขุดดิ ก้อนท้ายนะ มีก้อนเดียวกูไม่กูกูไอ้นี่แล้วกูเห็นมีก้อนเดียวหรือไม่ก็มีเพิ่มไม่รู้ว่า ตัวเดี๋ยวไปหาลืมลืมต่อ ไอ้เหี้ยสี่ก้อนกูกลัวตกลาวาตาย
พี่หันเจอได้ยังไงเนี่ย
กูเดินมามั่วๆกูเจอ เฮ้ยทุกคน อุ้ยอุ้ยแต้มถ้าน้ำวางในลาวาได้ไหม
เอาน้ำวางในเราอะไม่ได้แล้วก็วางบนบล็อกไอ้นี่ไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวคนนี้อะขุดไปแล้วเดี๋ยวขุดไปใช้ครับ ในอนาคตเราต้องใช้แน่นอนทุกคน โอ้ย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 
หนูขอขุด ขุดบล็อกไอ้นี่ก่อนนะขุดบล็อกไอ้นี่ก่อน
ไอ้แต่มึงอย่าตกตายนะเฮียเสียดาย
บล็อกแม็กมาก่อนนะ
เดี๋ยว
ไม่ตายหรอก
เมื่อกี้ผมตกลาวาตามไงวะทุกคนเอ้ยทุกคนเจอบล็อกคอแล้วเอาบล็อกคอกัน ขุดคอกัน เพราะอนาคตเราต้องใช้นะทุกคนต้องใช้ในการสร้างบ้านครับ อะไรแต้ม สตีฟอะไรอีกวะ ตกเสียตกคน แล้วคนเดี๋ยวต่อ
แล้วทางกลับไปอยู่ทางไหนเนี่ย แล้วทางกลับอยู่ไหน
ก็ทางกลับก็ตอบบล็อกเครื่องบนดิ
พี่หันปรับเกม rule inventory เลยก็ได้เนี่ย เกม rule inventory เนี่ย
ผมอยากไปดูแถวนู้นมึงก็ปรับไอ้นี่ดิมึงก็ปรับมึงก็ มึงก็มาหาก่อนได้มามาหาคนที่มึงอยู่ไหนมาหากูเดี๋ยวของไม่กูมีวิธี เดี๋ยวของทุกอย่างไม่กูเลยเดี๋ยวมีวิธี
ฮะ
เดี๋ยวของมา เดี๋ยวมาให้หมดทั้งร่างกายอ่ะ
ปั๊บปั๊บ
นี่นะทุกคนดูนะ
แป๊บหนึ่งพี่หันยังไม่หมดเอ้าพี่หันยังไม่หมดเลย
จบไอสัตว์อืม โอ้โหของมึงเยอะจังวะ อันนี้ทิ้งนี่ทิ้งได้
ไม่กลัว
ทิ้งได้แอปเปิลแอปเปิลแอปเปิลไม่ทิ้งใช่ไหม stick พี่ทิ้งนะ
ใช่ฮะ ฮะ
ปุ่มอ๋อบล็อกบล็อกไม้บล็อกเมอร์อะไรของมึงเนี่ยกูทิ้งนะ ไอ้ที่มึงมีมึงมี netherite สิบสามเลยเหรอ
นิดหน่อยอะ ไป อะไรนะ
มีมึงมีมึงมีบล็อก netherite สิบสามอันเลยเหรอ
ก็ต้องเอาอะ
เฮ้ยกูไม่กล้าเดินต่อเลย
เพื่อเจอ พี่หันก็ทีพีมาหาหนูไหม
ไอ้เหี้ยกูไม่กล้าไปต่อเลยอะ ตกลงมันใช่บล็อก netherite ใช่ไหมหรือว่าบล็อกไม้
ไอตัวละกินอะไรนะ
บล็อกแต่ว่ากินปลา
พี่หันเอา พี่หันแล้ว ปลามันอยู่ไหนอะหนูไม่เห็นเจอเลย
กูกูไม่รู้กันไป
แล้วหนูจะผสมพันธุ์ตัวสิ่งแปลก
ไม่ไปผมตอบอย่างนี้แล้วก่อน ไอ้แต้มอะไรอะ
ๆอะไรเหรอ
อะไรอะมึงมึงอะไรน่ะ
หนูจับปลา จับปลาไป
ไอ้แต้มกูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
หืม
กูได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้
นี่มันขึ้น achievement ใช่ไหม
ไม่ใช่เสียงเหี้ยก็ไม่รู้
เสียงไอ้นี่เปล่าไอ้ตัวนั้นน่ะที่มันมีเนี่ย ที่มันขายไอ้อันนั้น
อะไรเงี้ยเปิดเจอ
แล้วเดี๋ยวหนูเก็บปลาแซลมอนมาได้ตัวหนึ่งหนูจะเอาไปทำอะไรหนูจะเอาไปทำ
ขุดบล็อกไปก่อนเดี๋ยวขุดไปเงี้ยเปิดเจอแล้วรีบไปนะครับ
แซลมอนจะ ปลาปาก
แล้วรีบไปคนเพื่อไม่เพื่อไม่อันตรายนะครับ ตอนนี้แต้มอยู่ที่บ้านใช่ไหม
ก็รอดูน้องนี่หันทำไมหนูเป่าหนู หนูกลัวว่ามัน
โอ้โหแต้มบล็อกไม้มึงเยอะจังอะมึงเอามึงเอาบล็อกไม้มาเยอะเลยเหรอ
ไม่ ไม่ใช่หนูก็เอามาครับผมไง
เอ๊ะกูให้มึงไปขุดแต่วันนั้นที่กูให้มึงไปขุดมึงยังไม่ได้เก็บอะ
อะไรนะ
ที่กูให้มึงไปขุดมึงยังไม่ได้เก็บเหรอ
ยังไม่ได้เก็บเลยก็เองมาแบบพี่หันเรียกให้มันก็มา
ขอบคุณต่อ ต่ออย่างนี้แหละ อันตรายที่เป็นเลยทุกคน ผมไม่กล้าเดินอ่ะผมกลัวไอ้เหี้ย netherite ตกไปเนี่ย
เนี่ยอยากได้กำแพงป้องกันระเบิดอ่ะได้ปะ
อ้าวทำไมเหี้ยอะไรสัตว์บ้านเราไม่มีระเบิดหรอก
พี่หันตอนนี้น้ำท่วมบ้าน
อ้าวมึงทำไงไอ้แต้มไอ้ของมึงเนี่ยเฮ้ยมึงเล่นดีๆดี น้ำท่วมได้ไง
น้ำไม่ได้ท่วมแต่แค่น้ำมันไหล
ถ้ากูกลับบ้านไปบ้านไม่เหมือนเดิมมึงโดนแน่แต้ม
น้ำมันไหล มีไว้ ตอนนี้อยู่บ้านนะ
netherite netherite แค่ netherite หายากจังวะ
อะไรนะ
ทำไมบล็อก netherite มันหายากจังอะ
มันไม่ใช่แรกนะ มันไม่ใช่แรก
หายากจังอะ พูดผิดไอ้เหี้ยผมพูดหาง่ายหายากจังวะ ไอ้เหี้ยแต้มตกลาวาตายไอ้เหี้ยเอ้ย
ว่า พี่หันไม่ปรับ game rule inventory อะ
ปรับไงอะ
ปรับ
ไปทุกคน
ก็ กดพิมพ์ไปเกม
ขออนุญาตอีกรอบครับเสกแม่งเลยทุกคนผมไม่ไหวแล้วแม่แต้มจำจำได้ว่ามีอะไรบ้างวะ
อะไรนะ
เรามีบล็อกไม้อยู่หนึ่งกองกับอีกสี่สิบแปดอันที่พี่จำได้แล้วก็ netherite สิบสามอันใช่ไหม ผมไม่ไหวทุกคนคือผมทำมันเนี่ยแบบเข้าใจว่าทุกคนคืออีกก็ตกอ่ะคือแล้วผมปรับ inventory ไม่เป็นผมก็ต้องทำอย่างนี้นะคนขออนุญาตนะครับจริงๆนะ
ปรับ game rule ไม่ได้ปะ
กูปรับไม่เป็นมีที่มีกี่อันวะ netherite อ่ะ
ไม่นะน้ำตก
นะแต้ม
อะไรวะน้ำตก
netherite ไม่กี่อัน สิบสามปะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สิบสิบสาม
สิบเอ็ดสิบสอง
สิบสิบสิบสี่กว่าอัน
สิบสามอย่าโม้อย่าโม้อย่ามั่วอย่ามั่ว
กว่าอัน
อะแต้ม
เอาเอาไม้มาก่อนเลย
สิบสาม แล้วก็ไม้เอ้ยไม้ไม้กูที่กูเลยสัตว์จบจบเดี๋ยวมึงไม้ไม้มึงหยิบมามึงไม่ใส่ที่เดิม แล้วก็แล้วก็เดี๋ยว
เอาไม้มาเลย สิบกว่าอัน
เอามาแค่นี้นะคนเอามาแค่นี้ครับเพราะผมจำไม่ได้แต่จำได้ว่ามีอยู่กล่องหนึ่งแล้วก็มีหินหินใช้ไปแล้ว แล้วก็มีอะไรวะทองป่ะทองกี่อัน เศษทองกี่อัน
เศษทองมีอยู่หกสิบสี่กว่าอัน
ไม่ถึงประมาณห้าสิบสอง
เป็นแผล อะไรนะ
ประมาณห้าสิบสองห้าสิบแปดเนี่ยประมาณห้าสิบหกมั้งไม่รู้อ่ะแล้วก็มีอะไรวะ
ในตัวมันสิบ
แล้วก็มีชุดเกราะเหล็กของไอ้แตมนะทุกคนเอาชุดเกราะเหล็กให้มันก่อนเดี๋ยวเฮ้ยชุดเกราะไม่ต้องครับเอาไอ้พวกอาวุธเลยไม่ต้องครับเลยครับไม่เอาแต่
สิบสี่แล้วก็
pickaxe เดี๋ยวผมขอนะคนเดี๋ยว pickaxe ผมขอนะครับ
เอา ไปไป ค่ะ
ได้อย่างมันมีอย่างละหนึ่งคน
ของรักของข้าด้วย
แอปเปิลทองแอปเปิลทองธรรมดามีอยู่ หนึ่งลูก
จะโยนมันลงไปข้างใต้นี้ทำไม
แล้วก็มีอะไรวะ มีอะไรวะแตม
นี่หันเสกในเรื่องอันหรือเปล่า
ก็เสกไปเลยไง
ซับดีว่า
ก็เสกไปเลยแบบค้าไปเลยไงก็ถือว่าเดี๋ยวเราเข้าไปเผาเราไม่ต้องไม่ต้องเผาไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมก็จะไปหาในท้ายหลังไม้นะคนอาจจะมีตายโยนี่นะครับ ก็มีอะไรวะแตม
พี่หันนุก นะเอ้ยลืมไปว่าต้องการไม้กับหิน
แต่มึงเอาเอ็นเนอร์ไทกูไปเก็บก่อน
เพื่อหนูจะได้สร้าง
เอ้ยหินอะไรไปขุดเอาใหม่เลย นั่นก็จบคลิปแบบนี้ก็ได้คนเดี๋ยวผมไปหาของใหม่นะครับเดี๋ยวผมก็กลับเป็นเหมือนเดิมทุกคน นะเดี๋ยวป้าเป็นเหมือนเดิมก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวคนหาผมโปรนะครับ อืมเดี๋ยวเก็บของเหมือนเดิมก่อน แต้มเดี๋ยวพวกอะไรครับใหม่หมดเลยนะ
เดี๋ยว
รู้ปะเนี่ย
เอ
เดี๋ยวเก็บของกันคนแล้วก็มามาจบคลิปกันเดี๋ยวของเดี๋ยวของไปค่อยไปหาครับใหม่และหาใหม่หมดเลยคนเดี๋ยวเราเข้าไปหาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวหลังไม้ผมอาจจะไป ไอเนี่ยคนอาจจะไปทำอะไรอะเขาเรียกว่าไงทุกคน ไป หา วัวนะทุกคนหรือไม่อาจจะไปหาวัวมาสักตัวสองตัวนะครับเพื่อมาเป็นอะไรอย่างนะครับคนมาแต้มมาจบคลิป ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ลืมกดติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับส่วนใครที่สนใจแผงโซลาร์เซลล์นะครับผม ติดต่อได้ที่ เอ็ม แม็กซ์ พิษณุโลกนะครับผมนะครับผมติดต่อได้ครับผมนะครับผม
ศูนย์แปดแป